J Motor Channel นะครับผมวันนี้อ่าสวัสดีครับ ก็อยู่กับ PJ Motor Channel นะครับ วันนี้ปล่อยรถกันนะครับ กับเจ้า ZX-4R น่าจะคันแรกของสกล
ครับผม
อ่า <laughs> เราอยู่กับพี่อะไรยังไงเดี๋ยวฝากรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับ ครับ สวัสดีครับ ชื่อแม็กครับผม มาจากอ่าอำเภอภูพาน
อ่า ภูพาน
ครับผม
อ่าเป็นสายแบนโค้งภูพานนั่นเองอ่าเรียกได้ว่าเซียนเซียนนะฮะ
ครับผม
ก็เคยขับรุ่นไหนมาก่อนครับพี่
เป็นนินจาสามร้อย
นินจาสามร้อยรู้สึกมันมันยังไงไม่พอมือ
ครับผม ครับผม
อ่าก็เลยมาเอาตัวเจ้า ZX-4R เนาะ
ครับ
อ่าตัวเนี้ยถามนิดนึงเจอเจ้า ZX-4R เนี่ยชอบอะไรในส่วนตัวรถยังตัวเนี้ยครับคือชอบอะไรในความเป็น ZX-4R ตัวนี้ครับ
เขาเป็นรถรถสมัยใหม่นะครับ คือเขาเขาอัพหลาย
อ่า
ๆ อย่างเนาะพี่เนาะ
อ่าทางเทคโนโลยีอะไรด้วยเนาะ
ก็จะมี ใช่ครับ พวกระบบต่างๆ ก็
อืม
จะเพิ่มขึ้นเยอะกว่าเก่าอ่า
ครับ ใช่ครับ
ด้วยสรีระผมคนตัวเล็กนะก็จะขี่พอดี
อ่า ครับก็คือ
ถ้า
พอดีกับตัวรถเอ่อ
สูงใช่ครับ
คนพอดีกับตัวรถเลย
อ่าครับ ไม่ไม่ใหญ่เกินไม่หนักเกินสำหรับเราครับผม
อ่า อ่าครับผม
ก็เหมือนการเลือกรองเท้าต้องให้พอดี
อืมใช่ครับต้องให้พอดีต้องให้ฟิตเนาะ
ใช่ครับ นะ
มันเลือกเสื้อผ้าตัวนี้ก็เลือกพอดีกับตัวแล้วก็อยากให้เล่านิดนึงพี่ตอนตอนยื่นเอกสาร
ครับผม
อ่ายื่นเอกสารเนี่ยนานไหมยื่นยังไงอะไรเงี้ยไม่เตรียมเอกสารยุ่งยากไหมครับอ่าเราเล่าให้ฟังนิดนึง
เอกสารก็คือตอนแรกกะจะจะดูรถไว้ก่อนเนาะครับทีนี้ก็เคยก็เลย
อ่าอ่าครับ
ทางทางศูนย์แนะนำว่าให้ยื่นเอกสารเลย เพราะว่าใช้ใช้เวลายื่นเอกสารประมาณ
อ่า
สองถึงสาม วันก็
อ่า ทราบผล
ทราบผลใช่ครับ ทางไฟแนนซ์เข้าไป ไม่ถึงสามวันครับ ประมาณสองวัน
ประมาณสองวัน
ก็ทราบผลก็โทรไปบอกว่าอ่าเมลเข้าแล้วว่าอ่าอนุมัติผ่าน
อนุมัติอ่าครับผม ตัวนี้ยื่นเอกสารที่ไหนครับ
ครับผม ที่บ้านครับสะดวกสบาย
ยื่นที่บ้านเลย <laughs> ก็คือ ให้เจ้าหน้าที่ไปรับเอกสารที่บ้านเนาะ
ใช่ครับไฟแนนซ์ไปหาที่บ้าน
อ่า แล้วก็เขาไปตรวจกิจการตรวจรายได้ตรวจอะไรของเราเนาะ
ใช่ครับผม
โทษโทษนะพี่ทำอาชีพอะไรนะครับพี่
ธุรกิจส่วนตัวครับ
อ่าเป็นธุรกิจส่วนตัวฝากร้านได้นะครับ
ครับผม อยู่ที่ภูพานครับผม เป็นขายวัสดุก่อสร้างกับ
อ่า
ซีแพคไซโลปูนผสม
อ่าครับผม
นะครับผมคอนกรีต
อยู่ที่ภูพานเนาะอำเภอภูพาน
ใช่ครับผม
อ่าแล้วยื่นเอกสารเดี๋ยวผมขออนุญาตทำความเข้าใจนิดนึงก็คือของพี่นี่ยื่นเอกสารที่บ้านเลย
ใช่ครับ
เนาะอ่าแล้วก็รอผลตรวจกิจการประมาณสองวันเนาะ
ใช่ครับ
อ่าวันสองวันก็ทราบผลอนุมัติออกมา
ใช่
แล้วก็ได้เป็นรถคันนี้เลย
ใช่
นะครับผมอ่าตัวนี้แต่งอะไรไปบ้างครับผมแอบเห็นของแต่งนิด
<laughs> ก็มีการสะบัดครับผม
อ่ามีการสะบัด
ของโอลินแล้วก็
อ่า
ไฟท้าย
ไฟท้ายของ
ของ อะไรนะฮะจำไม่ได้
อ่าไฟท้ายแต่งเนาะ
ครับผมไฟท้ายแต่งแล้วก็มีการแฮนด์
กัดแฮนด์
ครับ
มีท้ายสั้น
ท้ายสั้นครับผม
ผมแอบเห็น Spoon ยกรถแล้วมียกท่อมาด้วยวันนี้
อ่าใช่ครับ อ่า
แต่ยังไม่ได้ใส่
<laughs> ยังไม่ได้ใส่ครับผม
เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับตัวนี้
ครับ ก็มีเพิ่ม quickshift
แต่เต็มได้อีกผมว่าเต็มได้อีก <laughs> รอรอ
ก็ยัง
quickshift
รอ quickshift ใช่ครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นตัว standard เนาะมันยังไม่มี quickshift นะครับผม
อ่าครับผม
แล้วทางทางคุณพี่เขาอยากใส่ quickshift ด้วยอ่าตัวนี้สามารถใส่ได้เลยทางร้านก็คือเอาเอามาใส่ให้แล้วก็จูนกล่องนิดหน่อยได้เลยนะครับใช้งานได้เลย
ครับ ใช่ครับ ครับผม
ก็ อยากรบกวนนิดนึงฝากร้าน พี เจ Motor นิดนึงครับพี่ป้ายยาหน่อยป้ายยาหน่อย
โอเค ครับผม ครับก็ฝากร้าน พี เจ นิดนึงนะครับ อยู่หน้าสนามบินสกลนครครับผม
อ่ะ
สะดวกสบายฮะ มีทุกอย่างชื่นชอบรุ่นไหนก็ทักเข้ามาถามพี่ๆแอดมินได้ครับผม
ครับผม
พี่ๆเขาแนะนำดีครับ ไม่ต้องห่วง บริการประทับใจแน่นอน
ครับผม อ่าถ้าตั้งแต่วันอนุมัติคือมารับรถก็ได้เลย
ใช่ครับ
อ่า
แต่รอวันรอวัน
โอเค ครับผมอันนี้รอวันรอเลิกด้วยอ่าได้เลิกงามยามดีก็มาออกรถกัน
ครับผม ครับ
อ่าวันนี้อยู่กับพี่พี่ชื่ออะไรนะครับพี่
อาทิตย์ครับ
พี่อาทิตย์นะครับผมอ่าเป็นเจ้าของของเจ้า
ครับ
ZX-4R คันใหม่คันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาถามความรู้สึกของพี่อาทิตย์นิดหนึ่งอ่าเดี๋ยวอยากให้พี่อาทิตย์
สวัสดีครับผมชื่ออาทิตย์ผมทำงานขายหมูสดอยู่ตลาดสดสกลนครนะครับ
ถามคำถามยอดฮิตเลยทำไมชอบรุ่น ZX-4 ตัวนี้ครับผม
ผมไปผมไปดูในรีวิวมันเพราะว่ามันพอดีพอดีมันดูเหมือนว่าถ้า
อ่า
ZX หก มันจะใหญ่ไปแต่อันนี้มันดูพอดีแต่ สองห้า มันก็จะเล็กไป ZX สองห้า
อืมครับผมก็คือดูมาในหลายๆรุ่น
ใช่ครับ
อ่าแล้วของคาวาก็ดูทั้งตัว ZX หก
ครับ
ดูทั้ง ZX ยี่สิบห้า ZX สี่
ครับ
อ่าแต่ว่ามาจบที่ ZX สี่ เพราะว่าตัวรถมันไม่ได้ใหญ่มากอ่าเหมาะกับการขับขี่พอดีกับการขับขี่
ครับมันพอดี ใช่ครับมันขับขี่ในเมืองสบายด้วยแล้วก็
อ๋อครับผม
มันคล่องตัวมันไม่หนักมาก
อ่า น้ำหนักไม่เยอะด้วยเนาะ
ครับ ผมเห็นอยู่ในเพจ Facebook
อ่าในรู้จัก พี เจ Motor ใน Facebook ก็เลยติดตามใน
ใช่ครับ
Facebook มา
ใช่ครับแป๊บเดียวครับใช้เอกสารไม่เยอะใช้แค่ใบประกอบการกับบัตรประชาชนบัตรสำเนาทะเบียนบ้านแค่นั้นแหละครับ
อืมเอกสารไม่เยอะ
ครับ
ตอนตอนยื่นเอกสารยื่นวันไหนนะครับพี่
ยื่นเมื่อวานครับ
ยื่นเมื่อวาน
ก็
ก็วันนี้รับรถเลย
ครับ
นะครับผมเอกสารวันเดียวอนุมัติเร็วมาก
เร็วเร็วมากเร็วมากเลยครับ
เร็วมากนะครับผม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันศุกร์นะแต่
อ๋อ
เร็วมากเลย
แต่ว่ามันเร็ว
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับดาวสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะดาวที่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่คนค้ำด้วยใช่ไหมครับพี่
ไม่ครับไม่ไม่ได้ใช้ก็ทำด้วย
เออไม่ได้ใช้คนค้ำเลยนะครับแล้วก็ได้ gift voucher ด้วยงั้นเดี๋ยวรบกวนพี่อาทิตย์ฝาก PJ Motor นิดนึงครับพี่แนะนำคนที่ต้องการออกรถนิดนึงครับผม
อ๋อผมก็แนะนำคนที่ต้องการออกรถนะครับ พี เค Motor อยู่ข้างสนามบินสกลนคร
สกลนครอ่าครับ
ครับ ออกรถง่าย
ครับบริการเป็นไงพี่
สบาย บริการดีมาก
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ